สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ เช็คให้ทุกระบบแล้วนะครับ ตัวนี้ Honda City ปี 2007 นะครับ 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส สภาพสวยๆครับ ใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับ 159,000 บาทนะครับ ปี 2007 1.5 ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง VTEC นะครับ สภาพสวยมากครับ หาไว้ใช้งานคุ้มไม่คุ้มชอบไม่ชอบลองพิจารณานะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลอง 3 นะครับ ใครสนใจอยากได้ไว้ใช้งานโทรเจรจานะครับ อยู่ใกล้ไปดูรถ อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายเงินอยู่ครบแน่นอนนะครับ สภาพแบบนี้หาเอาไว้ใช้งานนะครับ คุ้มไม่คุ้มลองพิจารณาดู ลองเช็คลองชมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะเลยครับ เนียนทุกจุดนะครับ คันนี้ใช้งานไปโดยประมาณ 250,000 กิโลเมตรนะครับ สภาพภายในเป็นโทนดำ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆนะครับ ใหม่มากครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ถ้าชอบนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ สวยสมบูรณ์เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆครับ เครื่อง VTEC นะครับ ใช้งานได้คล่อง ดูแลง่ายครับ อะไหล่ไม่แพงครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนคลับแฟนเพจนะครับ ตัวนี้ Center Lock Airbag ABS นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ภายในเบาะหนังดำใหม่มากครับ ลองชมดูก่อน ถ้าถูกใจนะครับ รีบตัดสินใจเลยครับ อย่างที่แจ้งนะครับ อยู่บ้านใกล้ได้เปรียบไปดูรถนะครับ อยู่บ้านไกลไม่ต้องกังวล จะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันเลยครับว่าถึงบ้านแน่นอน มัดจำได้มัดจำนะครับ รับประกันว่าถึงบ้านไม่ถึงมาเก็บเงินคืนจากผมได้เลยครับ กล้าที่จะการันตีเพราะว่าไว้ใจพ่อค้านะครับ เขาคัดรถสวยเน้นคุณภาพเอามาขายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ติดตามแล้วก็รู้จักนะครับ ก็เบาใจอุ่นใจสบายใจนะครับ ใครที่เน้นหารถใช้งาน ดูแลเองไม่ได้เช็ครถเองไม่เป็นนะครับ ติดตามช่องนี้ได้เลยครับ สวยสมบูรณ์คัดมาแล้วครับสำหรับคันไหนที่ผมกล้าการันตีว่าจะส่งถึงบ้าน นั่นแสดงว่าผมรู้จักกับเจ้าของและก็คนขายนะครับ ซึ่งสามารถจะไว้ใจในระดับหนึ่งครับ ว่าเช็ครถดีเช็ครถสวยนะครับ สมาชิกก็รออยู่ที่หน้าบ้านนะครับ รอทดลองขับตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักภายในกว้างขวางพอประมาณแล้วก็ใหม่มากครับดำดุแบบนี้นะครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่ารีบตัดสินใจนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ก็จะพยายามหารถสวยๆมาฝากให้สมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจในค่าย Honda นะครับ เพราะว่าเป็น 1.5 อัตราการกินน้ำมันก็ ไม่แรงไม่แพงครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ ทรงดีสีสวยนะครับ ดูแลให้ทุกระบบใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ พร้อมจบโทรเจรจานะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้าต้องการรูปเพิ่มนะครับ ให้กดคลิกลิงก์ไลน์กันได้เลยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบเน้นโทรเจรจานะครับ อยู่ใกล้ครับไปดูรถทดลองขับครับสำหรับผมจะยังคงทำหน้าที่นะครับสรรหารถสวยๆนำมาฝากสมาชิกให้เลือกให้ชม ซื้อกันตามความชอบตามความเหมาะสมนะครับ มีรถเยอะมากครับ สภาพตามราคาราคาตามสภาพนะครับ ต้องสวนกันไปสวนกันมา ของถูกมีครับ แต่มันไม่ใช่สภาพนี้ครับ ซื้อไปโดยที่ไม่ต้องเก็บซ่อมใช้งานได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องโดนโกหกหมกเม็ดหรือหลอก รถน้ำท่วมจมน้ำนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ทุกจุดครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะเดิมบางโรงงานมากๆครับ ขอบพระคุณนะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมโทรเจรจานะครับ ลองชมภาพต่อไปนี้นะครับ มีเยอะมากๆครับสำหรับผมก็จะพยายามหารูปหารถมาฝากให้สมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ คันนี้ก็ถือว่าถ่ายรูปมาให้เยอะครับ ดูได้โดยที่ไม่ต้องไปชมรถตัวจริงก็ยังได้นะครับ เพราะว่ารถสวยมากๆครับ แค่รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับสำหรับคนบ้านไกลนะครับ เดิมทุกจุดครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจไม่มากก็น้อย อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ชอบช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ฝากแชร์จะได้มีสมาชิกเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ